สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาธนูราศีธนูทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็เป็นการทำนายรวมไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง วิธีการดูให้เกิดประโยชน์เหมือนเดิมค่ะ คือการนำเอาวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาจากไพ่ยิปซีนำไปปรับใช้นะคะ อันไหนที่คุณคิดว่าเหมาะกับคุณนะคะ ก็เอาไป อันไหนที่คุณคิดว่าไม่เหมาะ เอาไปแล้วคงใช้ไม่เกิดประโยชน์นะคะ ไม่ใช่ไม่ตรงไม่ต้องรับไปนะคะ ดึงดูดแต่สิ่งดีๆไป ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำในรายบุคคลต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครที่ต้องการที่จะดูดวงกับส้มนะคะ หรือต้องการที่จะเรียนดูดวงไพ่ยิปซีกับส้มสามารถสอบถามเข้ามาได้ทาง ไลน์ แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นมาให้ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe ช่องนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะกดติดตามหรือขอแอดเป็นเพื่อนได้ใน Facebook นะคะ ส้มจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีในเกือบทุกสัปดาห์เลย เริ่มจากคนมีคู่ก่อน ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจน แล้วก็คนที่คบหรือคุยกันมามากกว่าหกเดือนขึ้นไป หรือมีคนที่ยังคิดถึงอยู่ก็มาดูตรงนี้ได้ถือว่ามีคู่กรณีนะคะ ใบแรกเลยนะคะ คือไพ่เจ็ดถ้วยหัวกลับ มีความรู้สึกว่าไม่อยากคิดมากทั้งๆมีทั้งๆที่มีเรื่องให้คิดนะ คนมีคู่นะ ไม่อยากคิดมากเกินไป ทั้งๆที่มีเรื่องให้คิด อ่า นะคะ มีเรื่องอะไรให้คิดเหรอ นะคะ มันมีปัญหา มีแรงกดดันมาก นะคะ มีเรื่องให้คิดคือปัญหารักสามเศร้า ที่ตัวเราอาจจะยอมเข้าไปเองนะคะ หรือยินยอม นะ เป็นสิ่งที่อีกฝ่ายอาจจะมอบให้แต่มีการยินยอมนะคะ พยายามไม่คิดมากทั้งๆที่เข้าไปแล้วแหละ พยายามที่จะแบบโอเคอะ โอเคกับมันอะ ทั้งๆที่ใจอะไม่โอเคอะ ลึกๆอะเออ ลึกๆอะมีความรู้สึกไม่เห็นด้วย ไม่ชอบนะคะ แล้วก็ต้องระวังการที่มีการคุยกันนะคะ กับคู่รักแล้วมีปัญหาในเรื่องของปากเสียงกันนะคะ ปากเสียงหรือมีปัญหาเรื่องทัศนคติที่ไม่ตรงกัน การสื่อสาร การพูดคุยนะคะ ที่เอ่อ มัน มันเหมือนฟังกันคนละภาษา คุยกันคนละภาษา เพราะว่าทัศนคติมันแตกต่างกันนะนะคะ แล้วก็กลายเป็นว่าปัญหามันไม่ได้รับการแก้ไขนะคะพอมันเกิดปัญหานี้ขึ้นมาคือความสัมพันธ์ที่ลึกๆอะมันแย่อยู่แล้วอะมันมีการบล็อกกัน บล็อกกันนะ เออ คุยกันน้อยไปอีก อีกคนนึงก็ไม่สนใจเลยนะ บล็อกกันไปก็คือไม่สนใจเลย ก็คือแบบไม่รับผิดชอบอะเป็นอารมณ์นั้นเลย ไม่สนใจเลย ไม่รับผิดชอบ แล้วก็ ก็มีการลดความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆเลย นี่คือในลักษณะที่มันแบบมี มีปัญหาจริงๆ เออ มีปัญหาจริงๆนะคะ คือเหมือน เหมือนเหมือนพยายามทน พยายามฝืน ผลสุดท้ายมันไม่ใช่แล้วอะ ผลสุดท้ายคือทนไม่ไหวแล้ว แล้วสุดท้ายมันก็ต้องมีการลดความสัมพันธ์นะคะ เอ่อ อันนี้คือแบบที่มีปัญหามากๆเนาะนะคะ แต่สำหรับปัญหาน้อยๆก็คือว่าเป็นในลักษณะของการที่ไม่ใส่ใจ อ่ะ เป็นอารมณ์ที่ไม่ใส่ใจ ไม่สนใจนะคะ เอ่อ คุยกันน้อยลงนะคะ แล้วก็ในบางคนเนี่ยคุยกันมามากกว่าหกเดือนแล้ว แต่ว่าต้องรอเวลานิดนึงนะคะ มันเหมือนมีการบอกว่าขอเวลาหน่อยในการที่จะเปิดตัว แต่อีกคนนึงมีความรู้สึกว่ามันจะจริงเหรอ การเปิดตัวนะมันจะเป็นไปได้จริงๆเหรอ ซึ่งมันก็ยังไม่มีการเปิดตัวในปักเนี้ย มันยังมียังมันยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมอะในช่วงปักนี้เลยนะคะ อืม แล้วมันก็มีปัญหาตรงที่ว่า เอ่อ น่าจะมีใครคนหนึ่งในเนี้ยที่มีการปันใจด้วย แล้วก็เริ่มคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว <laughs> อย่างที่บอกเนาะนะคะ แล้วในเรื่องของการเปิดตัวมันจะมีจริงๆไหม เพราะปัญหามันก็มี พยายามที่จะไม่คิดเรื่องปัญหาแล้วนะ แต่มันก็มีจริงๆแหละอืม นี่นี่คือสิ่งที่อาจจะต้องแบบ เอ่อ กลับมาดูว่าอะไรที่เป็นปัญหา แล้วก็มาดูว่าเราจะแก้กันที่ตรงไหนนะคะ แล้วก็ เอ่อ สำหรับผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวธนูเนาะนะคะ อันดับแรกที่เห็นคือ The Emperor อันนี้ก็คือนิ่งเลยเนาะนะคะ อันนี้ก็คือชาวเมษนะคะ เขาอาจจะนิ่ง เป็นคนที่แลดูเป็นผู้ใหญ่นะ แต่ว่าช่วงนี้เขาอาจจะไม่ได้แก้ปัญหาอะไร อาจจะนิ่งไปเลยนะคะ ไม่ ไม่คิดที่จะพยายามทำอะไรอ่ะ แบบนิ่งไปเลยประมาณนั้นก็ได้นะคะ อืม ลอยตัว ลักษณะนะ ลักษณะเหมือนลอยตัว แต่ว่าถ้าจริงๆอ่ะ เขามีความเป็นผู้ใหญ่ ถ้าชาวธนูลำบากจริงๆอ่ะ เขาจะยื่นมือมาช่วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในลักษณะของการอยากได้ความเอาใจใส่อ่ะ เขาจะนิ่ง เขาถือว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ อ่า นะคะ perspective นะคะ อันนี้คือชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก นะคะ เอิ่ม เขาค่อนข้างที่จะตัดคุณไม่ขาด อันนี้ถ้าเป็นคนเก่านะเด่นมาก คือเขาตัดคุณไม่ขาด และยังมีอารมณ์คิดถึงคุณอยู่ หรือคุณอาจจะคิดถึงเขาอยู่นะคะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าเป็นคนที่อยู่ด้วยกัน มันมีปัญหาในระยะยาว มันมีปัญหาที่ต้องทน เขารู้สึกว่ามัน มัน มัน มันต้องทนอะ แล้วตัวเขาเองอาจจะไม่ได้มีคุณคนเดียวนะ ตัวเขาเองอาจจะไม่เลือก มีคุณแล้วก็มีคนอื่นอีก แล้วเขาก็ไม่เลือก เออ แล้วเขาก็อยู่แบบเนี้ย เป็นคนกลางอยู่แบบเนี้ย เออ ไม่เลือกทางใดทางหนึ่ง กลายเป็นว่าเป็นคนมีสองใจแบบนี้ไม่เลือกใครสักคน อ่า ประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ไม่ตัดด้วย ไม่ตัดใครสักฝั่งหนึ่ง <laughs> นะคะ King of Cups นะคะ อันนี้คือชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกเนี่ย หวั่นไหวง่าย เซนซิทีฟง่าย ใช้คำบางทีใช้คำพูดที่ไม่ดีกับชาวธนูเลยในช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกว่ามีปัญหาในเรื่องของการพูดคุยเนาะชาวธนูอาจจะมีปัญหาเรื่องของการพูดคุยกับคู่กรณีนะคะในเรื่องของคำพูดที่ ไม่ค่อยถนอมน้ำใจกันนะคะเนี่ยชาวธาตุน้ำก็ขึ้นมาโดดเด่นเลยนะคะเขาอาจจะเปลี่ยนไป เมื่อก่อนเขาอาจจะ ไม่ไม่เป็นคนแบบนี้ไม่เปลี่ยนไปไม่เจ้าชู้ไม่พูดอะไรไม่ดีไม่อารมณ์เสียง่ายแต่ในตอนนี้คือเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยอ่ะนะคะโอเคมาดูกัน อืม ผู้ที่มีอิทธิพลนะคะกับชาวธนูอันนี้ถ้าไม่ขึ้นธาตุของคุณไม่เป็นไรเนาะ อันนี้ดูได้ทุกธาตุทุกราศีเลยส้มรวมไว้ให้แล้วขยายความด้วยนะคะผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวธนูค่ะในช่วงนี้ถ้าเกิดเป็นในลักษณะที่ร้ายที่สุดคือเขานิ่งอย่างที่บอกว่าเขาไม่ใส่ใจจริงๆเขายังอยู่นะเขายังอยู่ที่เดิม อะไรที่เป็นของเขาต้องเป็นของเขาแต่เขาจะดูแลหรือไม่ดูแลก็แล้วแต่แล้วเขาไม่เลือก เขามีความแบบเป็นเจ้าป่า เออแล้วแล้วในขณะเดียวกันคือเขาก็มีอีกความสัมพันธ์หนึ่งซึ่งเขาคิดว่าไม่ผิดอะไร เขาคิดว่าไม่ผิดอะไร นะคะแล้วเขาก็ไม่เลือกเขาก็ไม่เลือกอะค่ะ เออนะคะเขาไม่เลือกอย่างที่บอกว่าไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันนะคะ เขาอาจจะไม่เลือกหรือคุณอาจจะไม่เลือก นะเออไม่เลือกไม่เลือกแล้วก็แบบ พูดจาไม่ดีด้วยนะถ้าไม่ตามใจเขาอะเออนะคะแล้วก็ก็คือเปลี่ยนไปเลยนะกลายเป็นคนเหมือนเจ้าชู้หรือว่ามีหลายใจเลยประมาณนั้นเลยนะคะแต่ถ้าเกิด คุณมีปัญหาอะไรจริงๆเขาจะช่วยนะคะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อยู่ด้วยกันในลักษณะของคนที่อยู่ด้วยกันน่ะนะคะในช่วงนี้ส้มว่าเขาก็มีเรื่องเครียดนะมีเรื่องส่วนตัวที่เขาเครียดอาจจะเป็นในเรื่องหนี้สินหรือปัญหาส่วนตัวที่เขามีความรู้สึกว่า เขาไม่อยากบอกคุณมันทำให้เขารู้สึกเครียดแล้วบางทีอ่ะ พูดจาไม่ดีใส่คุณเออคุณอาจจะต้องเข้าใจนิดนึงว่าเขามีอีโก้ของเขานะ เขามีอีโก้ของเขาอยู่ถ้าเกิดเขามีปัญหาอะไรอ่ะในบางทีอ่ะเขาไม่พูดแต่เขาแสดงเป็นอาการอารมณ์เสียออกมานะคะคือเขาไม่อยากให้เราทุกข์ใจไปกับเขาเขาต้องการแก้ปัญหานี้ด้วยตัวของเขาเองนะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเข้าใจหน่อยว่าช่วงนี้ที่เขาเครียดอาจจะเป็นเพราะว่าเครียดในเรื่องงานเครียดในเรื่องส่วนตัวหรือครอบครัวของเขาด้วยนะคะก็อาจจะ ไม่ต้องไปยุ่งกับเขามากเอาเอาตรงๆคือไม่ต้องไปยุ่งกับเขามากอืมนะคะเพราะว่าถ้ายิ่งยุ่งมากยิ่งถามไถ่บางทีเนี่ยเราเห็นใจเขาเนาะเราอยากจะรู้ว่าเขาเป็นอะไรถามไถ่แต่เขายิ่งไม่บอกก็ก็ปล่อยไปก่อนอ่านะคะ ทำในสิ่งที่เป็นหน้าที่ของเราปกติแล้วก็ไม่ต้องไปถามไถ่เดี๋ยวเขาพร้อมเดี๋ยวเขามาบอกเองอืมนะคะ มาดูคนโสดนะคะ โสดสนิท โสดสนิทต้องระวังที่เราจะชอบพอใครแล้วก็ยอมเข้าไปในความสัมพันธ์รักสามเศร้าผลสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์มันไม่ได้ไปไหนอ่ะมันอาจจะต้องมีการลดระดับความสัมพันธ์ก็ได้หรือเปิดเผยไม่ได้นะคะบางคนเนี่ยมีในเรื่องราวของวันไหนนะคะเป็นความสัมพันธ์เพียงชั่วข้ามคืนเข้ามาก็ได้นะคะเออก็คนโสดก็ อืมโสดสนิทนะคะ ก็ต้องบอกว่าอาจในหลายๆคนอ่ะอาจจะมีคนที่กำลังคุยคุยอยู่นะคะ ในปักษ์นี้อาจจะมีคนเข้ามาแล้วได้คุยกันแต่ยังไม่ได้เปิดเผยอะไรนะคะ อยู่ในระยะที่ยังไม่ได้อะไรกันมาก แต่ต้องระวังที่จะมีคนเข้ามาโดยเฉพาะชาวธาตุน้ำนะ มีนกรกฎพิจิกเนี่ยระวังที่เขาไม่ได้มีเราคนเดียว แล้วเขาต้องการให้เราไปเป็นตัวสำรองอ่านะคะ ต้องระวังด้วย ชาวเมษก็ต้องระวังเพราะส้มเห็นว่าชาวเมษมีความเป็นเจ้าป่า และอาจจะเป็นคนที่มีครบ มีครบอะเป็นคนครบเครื่องอะนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือคนไกลนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นมาชัดเจน เพราะฉะนั้นชาวเมษจะอยู่ในลุคที่แบบโอเคดูดี แต่ว่าเราก็ต้องดูลึกๆเนาะว่าเขามีใครแอบซ่อนไว้ไหม เพราะดูว่าจะมีความสำเร็จรูป มีความครบเครื่องค่อนข้างมากนะคะ โอเค สำหรับคนโสดที่มีคนคุยค่ะนะคะ เอ่อ อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดหรือไม่ชัดเจนอะต้องบอกแบบนั้นเลย แล้วก็มันยังมีการที่อีกคนนึงยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบ หรือว่าเปิดเผยความสัมพันธ์จริงจังนะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงที่แบบ เออ ยังคุยคุยกันไปแบบนี้แหละ ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่า มันมีอีกคนนึง ที่เข้ามาด้วย แน่นอนปัญหาเรื่องความรักสามเศร้ามันมีกลิ่นแรงมาก นะคะ ในช่วงนี้ ซึ่งเอาจริงๆคือยอมแล้วในเรื่องความรักสามเศร้า ซึ่งไม่ควรยอมเอาจริง แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นขึ้นมาอีกก็คือการคุยคนละภาษา การยอมกันไม่ได้ นะคะ ทำเหมือนกับว่ายอมได้ในเรื่องความรักสามเศร้า แต่กลายเป็นว่าทำเหมือนกับว่ามีปัญหาในเรื่องอื่น แต่จริงๆก็คือเรื่องนี้แหละที่รับไม่ได้อะเออ แต่ทำเป็นว่ามีปัญหาในเรื่องอื่นนะคะ มันก็เลย เอ่อ ความสัมพันธ์มันก็เลยยังไม่ได้ไปไหน มันเคลียร์กันยังไม่ลงตัว เออ แล้วก็อีกคนนึงก็ยังไม่ได้พยายามอะไรที่จะขยับเขยื้อนเลื่อนความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ก็จะมีความนิ่งๆกันไป ยื้อๆนิ่งๆกันไป อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ สำหรับชาวเมษก็อาจจะนิ่งๆหน่อย แล้วก็มีความอีโก้สูงนะ มีลักษณะอีโก้ที่ค่อนข้างสูงนะคะ มีความเจ้าชู้นะคะ หรือว่ามีลักษณะของความอ่อนไหวง่ายนะคะ แล้วก็อดทนต่อสิ่งเราได้ยากคือชาวมีนกรกฎพิจิกเนี่ยมีความเจ้าชู้อยู่นะคะ หรือว่าบางทีอารมณ์เสียก็พูดใส่เราในทางที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นเราต้องดูลึกๆว่าธาตุแท้เขาเป็นคนยังไง แล้วจะอยู่ต่อหรือคบต่อไหวไหมนะคะ perspective อันเนี้ยเขาน่าจะมีคนเก่า ชาวมีนกรกฎพิจิกระวังที่เขาจะเสียดายคนเก่าหรือรักอดีตมากกว่าปัจจุบันซึ่งเป็นเรา อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวัง นะคะ แล้วก็สำหรับ โสดมีคนเก่า เออ นะคะ โสดที่มีคนเก่านะคะ อาจจะมีการกลับมามีความสัมพันธ์กัน แต่ว่าไม่ได้คิดที่จะคบกันจริงจังนะ นะคะ แค่นั้นกับชาวธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิก ถ้าเขากลับมารู้ไว้เลยว่าเขาอาจจะต้องการแค่มีเซ็กส์กับเราเท่านั้น มีเรื่องบนเตียงกับเราเท่านั้น แล้วไม่ได้ต้องการที่จะรับผิดชอบหรือว่ากลับมาคบกับเราจริงจัง อันนี้คือสิ่งที่ให้รู้ไว้เลยนะคะ นอกนั้นก็ ไม่ได้เยอะมาก อ่า นอกนั้นคือธาตุอื่นๆไม่เห็นนะคะสำหรับคนเก่าๆนะคะ มาดูไพ่ Shadow Cap Tarot แนะนำอะไรบ้างในเรื่องของการวางตัวที่ดี ขึ้นไพ่แปดดาบหัวกลับนะคะ เพราะฉะนั้นคนมีคู่ คนมีคู่ก่อนนะคะ ปัญหาเดิมๆเก่าๆนะคะ หรือว่าความอึดอัดใจนะคะ สิ่งที่มันรัดดึงตัวเราไว้ ปัญหาที่มันรัดตัวเราไว้ มันต้องแก้ไขด้วยตัวเราเอง เราต้องออกมาเอง ถ้าจะให้ใคร ดึงให้เราออกมาเนี่ย ไม่ได้ ไม่มีใครเขาทำได้นะคะ ช่วยที ช่วยเอาเราออกมาจากคนคนนี้ที ไม่มีใครทำได้ค่ะ หมอดูก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหา ถ้ามีใครคนหนึ่งทำให้คุณรู้สึกว่าสิ้นคุณค่า ไร้คุณค่า ทำให้เรารู้สึกว่ามันจนตรอก ทำให้เรารู้สึกว่ามันทุกข์มากมายแล้ว เอาตัวออกมาเองค่ะ ต้องเข้มแข็ง นะคะ ต้องมั่นใจ ต้องเอาตัวออกมาเอง และกลับมาให้คุณค่าตัวเองเสีย ปัญหาเดิมๆเก่าๆสำหรับคู่ที่ยังคุยกันได้อยู่ ปัญหาเดิมๆเก่าๆมันจะยังกลับมา แต่อย่าขุดมันขึ้นมาสร้างปัญหาเลย ไม่งั้นมันจะมีปัญหาในเรื่องการพูดคุยกัน แล้วความสัมพันธ์มันจะไม่เจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ต้องระวังคนเก่าๆเข้ามาทางใดทางหนึ่งด้วยนะคะ สำหรับคนโสด คนโสดระวังอดีต อย่างที่บอกอดีตเรา หรือว่าอดีตเขา นะคะ <laughs> ที่มันจะมีการกลับเข้ามาแล้วตัดไม่ได้ เอาคนใหม่ก็เข้ามา คนเก่าก็เข้ามานะคะ ไพ่แนะนำวิธีการวางตัวอย่างไร ถ้ารักอดีตนะคะ ถ้าคุณเป็นชาวธนูเองนะ อันนี้บอกกับคุณเลยนะ ถ้าคุณรักอดีตก็กลับไปหาอดีตให้มันสุด ให้มันเจ็บสุดแล้วค่อยเอาตัวออกมาก็ได้ เออ นะคะ เพราะถ้าเจ็บไม่สุดเนี่ย คุณก็จะรู้สึกว่ามันไม่สุดแล้วก็ละล้าละลังนะคะ หรือถ้าจะเลือกคนใหม่ ก็ต้องจบกับคนเก่าให้มันสุด ต้องเข้มแข็งแหละ ปัญหามันถึงจะไม่เกิด นะคะ เออ คนใหม่เขาจะได้ไม่กลายเป็นเหยื่อ <laughs> ลักษณะแบบนี้ นะคะ เออ มันเป็นปัญหาที่คุณจะต้องเอาตัวออกมาเองแล้วแก้ตามสเต็ปด้วยตัวเอง นะคะ มันถึงจะดี นะคะ บางคนเนี่ยคิดจะเริ่มใหม่ ให้คนเก่ามาช่วยตัด อารมณ์ที่มีต่อคนรักเก่าไม่ได้ คุณต้องช่วยตัวเอง คุณต้องช่วยตัวเอง ต้องตัดด้วยตัวเองก่อน แล้วค่อยเริ่มใหม่ คนใหม่เขาไม่ได้มีหน้าที่ คนใหม่เขาไม่ได้มีหน้าที่นะคะ ที่จะมาช่วยในการตัดคนเก่า เราต้องทำเอง คนใหม่มีหน้าที่เป็นคนที่มาสร้างความรัก มาช่วยกันเติมเต็ม ความรักใหม่ๆกับเราค่ะ นะคะ อืม โอเคนะ อันนี้ไพ่ Oracle ค่ะ มีอะไรแนะนำ นางฟ้ามีอะไรแนะนำในเชิงบวกนะคะ ให้กับชาวธนูบ้างนะคะ ไพ่ขึ้นมาใบแรกหรือว่า surrender your battles นะคะ ถ้าคิดจะมีความสัมพันธ์กันต่อสำหรับคนที่มีคู่อย่าทะเลาะกัน มันเสียเวลาเวลา อย่างที่บอกว่ามันเสียเวลาในการขยับขยายความสัมพันธ์ เสียเวลาทำมาหากินมากนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องแย่งชิง ความสัมพันธ์รักสามเศร้าที่คุณยอมเข้าไป แล้วลึกๆอ่ะมันมีการแย่งชิงกันอะเออ มันไม่มีความสุขหรอกนะคะ เพราะฉะนั้นคุณกำลังแย่งอะไรอยู่ คุณกำลังต้องการอะไรอยู่ ต้องการซื้อเวลาเพื่อที่จะได้คนที่ลดคุณค่าเราอะ มันคุ้มกันไหม ไพ่บอกว่าให้เรายอมแพ้ ศึกบางศึกควรที่จะแพ้ เพราะเรา เพราะถ้าเราไฟเพื่อเอาชนะ เราไม่รู้เลยว่าเราได้ของดีมาจริงเปล่า มันคุ้มกันหรือไม่ ไพ่บอกว่าไม่คุ้มนะเออ นะคะ สำหรับคนโสดก็เช่นเดียวกัน ถ้าใครลดคุณค่าเรา เราต้องให้เราไปแย่งชิงนะคะ มันไม่คุ้มอะ ไพ่บอกนะคะ อืม New beginnings นะคะ เนี่ย เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเลยก็ได้ <laughs> คนโสดก่อนนะ เริ่มต้นกับตัวเอง คุณต้องตัดด้วยตัวเอง แล้วโอบกอด ค่อยๆโอบกอดสิ่งใหม่ๆที่ก้าวเข้ามา ค่อยๆพิจารณาคนใหม่ๆนะคะ แต่อันดับแรกนะคะ ให้คุณตัดอะไรเก่าๆแล้วโอบกอดตัวเองก่อน สำหรับคนมีคู่ค่ะถ้าให้โอกาสกันใหม่ได้นะคะ ถ้ามันเป็นความผิดสถานเบาให้โอกาสกันใหม่ได้ก็ดีค่ะ แต่อย่าขุดเรื่องเก่าๆ ขึ้นมาทำร้ายจิตใจกันนะคะ อย่างที่บอกเสียเวลานะคะ เอ่อ แล้วก็แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวแล้ว เป็นความผิดสถานหนัก เขาทำเราเจ็บปวดเหลือเกิน การเริ่มใหม่คือสิ่งที่ดีนะคะ อีกใบหนึ่งคือ believe in yourself นะคะ อย่างที่บอกว่าเออคนที่ถูกทำร้ายมามากๆอ่ะ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ว่าคุณจะอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขานะ เราจะหาคนที่ดีกว่านี้ได้ ถึงแม้ว่าจะหาไม่ได้ เราก็ต้องอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณต้องมั่นใจตรงนี้ ว่าเรามีดี และเราทำให้ตัวเองมีความสุขได้ แม้ไม่มีคนที่ลดคุณค่าเรา อืม นะคะ เราอาจจะชินน่ะ เข้าใจเนาะ เราอาจจะชิน แต่อยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เอาตัวออกมาจากคนที่ลดคุณค่าเราเนาะ นะคะ สำหรับคนที่เป็นโสด ให้คุณยืนหยัดเนาะในคุณค่าของตัวเราเอง ใครที่มาลดคุณค่าเรา อย่าเข้าไปเลยดีกว่าค่ะ มันเป็นการลดคุณค่าตัวเอง มันเหมือนมาดูถูกเราอะ เออ นะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณเชื่อมั่นในความสวยงาม ในสิ่งที่เรามี ว่าเรามีคุณค่านะ ที่จะเป็นตัวจริง ที่จะเป็นตัวจริงเท่านั้น ในเรื่องของความรักของใครสักคนหนึ่งนะคะ เราจะไม่ยอมเป็นตัวสำรองโดยการลดคุณค่าตัวเองเด็ดขาดอะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวธนูนะ ขอให้ชาวธนูทุกคนนะคะ มีความรักที่ดีๆ แล้วก็โชคดีในความรักทุกคนนะคะ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ